สวัสดีค่ะ อุมาพรว่องวัฒนศิลป์อุนะคะ M1 วันนี้ก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรม เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอม ก็เลยต้องพาลูกมาด้วย แล้วก็เทรดหุ้นไปด้วยนะคะ วันนี้เขาจะมาเล่น surfboard กัน มันก็จะเป็นเหมือนเป็น simulation เล็กๆอะค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆเล่นได้ออกกำลังกาย แล้วก็มากับเพื่อนๆกันนะคะค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันไหมคะว่าเด็กๆทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องทำหน้าที่หลักด้วยนะคะ เทรดหุ้นกัน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราเทรดอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ตลาดเปิดแล้วค่ะ 11:10 มาชั่วโมงกว่าแล้ว ช่วงนี้หุ้นก็สดใสดีนะคะ วันนี้เนี่ยวันนี้หุ้นบวกไปกี่จุดแล้ว เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้หุ้นบวกไป ร่วงลงไปนิดนึงค่ะ เมื่อเช้าไฮขึ้นไป 11 จุด ตอนนี้บวกเหลือ 0.29 อะนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยก็ ดูหุ้นไว้ว่าน่าจะสดใสต่อ เพราะว่าต่อเนื่องมาจากวันพฤหัส จากที่เรียนมาเนี่ยเดือนครึ่งถามว่าได้อะไรหรือเปล่า ต้องตอบว่าได้เยอะมากนะคะ คือธรรมดาปกติเนี่ยจะเป็นคนเทรดหุ้นที่ดูพื้นฐาน แล้วก็ดูข่าวติดตามข่าวด้วยนะคะ แต่ที่มาเรียนที่ Stock Master เนี่ยได้ในส่วนเทคนิคเป็นหลักจริงๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเรียนมาก่อนเลย เดือนครึ่งที่ได้มาเนี่ยก็ได้พื้นฐานมาแล้วเราก็เอามาดูสัญญาณหุ้นประกอบด้วยนะคะ คือตอนนี้เราก็ดู3อย่างประกอบกันไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานทางด้านเทคนิค แล้วก็ข่าวของหุ้นแต่ละตัวที่จะมา ส่วนในด้านเทคนิคเนี่ยในเรื่องรายละเอียดเนี่ยต้องยอมรับว่าน้องๆที่มาเรียน Stock Master เนี่ยช่วยเหลือกันมาก อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ไปเทรดกันที่บ้านของน้องกอล์ฟนะคะ ก็มีน้องเติ้งกับน้องเบนซ์ไปเทรดด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันปรึกษาหารือ ต่อเนื่องมาจากวันพฤหัสเนี่ย หุ้นบวกขึ้นไปค่อนข้างเยอะ แล้ววันศุกร์ก็มีสัญญาณซื้อที่ดี แล้วก็volume การซื้อของต่างชาติของสถาบันก็เข้า ก็เลยตัดสินใจกันว่าเราซื้อหุ้นเก็บเต็มพอร์ตเลยค่ะ ตอนนี้ทั้งพอร์ตจริงของตัวเองแล้วก็พอร์ตแข่งของ Stock Master ด้วย วันนี้ก็สดใสค่ะได้ gain มาพอสมควร ถามว่า sector ไหนที่ดูเป็นหลักตอนนี้ก็ดูว่าแบงก์น่าจะผลประกอบการดีซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยคงจะประกาศผลออกมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่า volume ค่อนข้างสูง แล้วเราก็มาเช็ค ในสัญญาณซื้อด้วย เรามาดูสัญญาณ MACD มาดู volume เนี่ยก็ support ผ่านมาเดือนครึ่งเทคนิคดูอะไรบ้างนะคะ ก็ในเบื้องต้นก็ต้องบอกว่าตัวเองยังไม่ได้เก่งเรื่องเทคนิคมาก ก็เป็นการใช้เทคนิคพื้นฐานนะคะ ตัวหนึ่งที่เราได้ใช้ได้ดูก็คือ Aspen ก็ได้รางวัลมาด้วยก็ได้เอามาใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ดูเป็นเซตรวมนะคะ ดูสัญญาณ MACD ซึ่งมันมีสัญญาณให้ซื้อแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เริ่มทยอยเข้าเก็บหุ้นนะคะ ก็เลือกหุ้นที่พื้นฐานดี ส่วนใหญ่ในกลุ่มแบงก์แล้วก็ สามารถแล้วก็มีคอบางตัวนะคะ เพราะว่าเหลืออีก2อาทิตย์เนี่ย ก็กะว่าคงจะต้องเรียนรู้ให้ได้ครบทุกอย่าง อันนี้เป็นลองดูหุ้นของสามารถกันไหมคะว่ามีสัญญาณที่บอกหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ขายนะคะ ค่ะอย่างสามารถก็มีสัญญาณซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเหมือนกัน จะเห็นราคาหุ้นขึ้นมาตลอดเลยอะค่ะ ตั้งแต่ 17.9 ที่ซื้อเอาไว้ ตอนนี้ก็มีถือไว้จนเต็มพอร์ตแล้วล่ะค่ะ วันนี้ตลาดผันผวนมากเลยค่ะ เมื่อเช้าบวกไป 11 ตอนนี้มาดูเนี่ยเหลือบวก 0.27 แล้วค่ะ บางตัวที่ขึ้นไปเยอะก็ค่อนข้างอ่อนตัวลงมา ที่เทรดมาตั้งแต่เดือนครึ่งเนี่ย ก็ตั้งแต่เปิดโครงการก็อย่างที่ทราบก็หุ้นตกมาตลอด รวมแล้วก็ประมาณ 200-300 จุดนะคะ ก็ประคองตัวในพอร์ต จริงๆแล้วในพอร์ตตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณ 10% นะคะ ตัวที่ทำให้เสียหายหนักนิดนึงก็คือเราเลือกหุ้นซิ่ง หุ้นที่ค่อนข้างมีข่าว ซึ่งตอนนี้เราก็เรียนรู้แล้วล่ะค่ะว่าจริงๆหุ้นพวกนั้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการลงทุน 2 ตัวนั้นเนี่ยเราก็โดนไปประมาณเกือบ 10,000อะค่ะทำให้พอร์ตติดลบอยู่ ตอนนี้ก็กำลังมาแก้ไขพอร์ต เอาความรู้จากที่เราเรียนมาเนี่ยเดือนครึ่งมาใช้รวมทั้งทางเทคนิคด้วย ตอนนี้เนี่ยในพอร์ตของอู๋นะคะ ก็ดูดีขึ้นเมื่อเช้าบวกไปประมาณ 3-4 พัน แต่ตอนนี้ก็ย่อตัวลงมานิดนึงแล้วอะค่ะ โอ้จากพอร์ตกำไร 3-4 พัน ตอนนี้เหลืออยู่1,000แต่ว่าดูแล้วเนี่ยแรงซื้อค่อนข้างเยอะ volume ค่อนข้างเยอะ วันนี้น่าจะมีตลาดผันผวนอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เทรดคนเดียวตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสับสนเหมือนกัน อย่างช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้รู้สึกเครียด กับการที่หุ้นตกทุกวันแล้วเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ มา Stock Master เนี่ยต้องยอมรับว่ามันได้เพื่อนได้มิตรภาพที่ดีทุกคนช่วยเหลือกัน อย่างในเรื่องของเทคนิคที่เราอ่อนที่เราขาดเนี่ยก็มีน้องๆมาช่วยกัน อย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ไปเทรดกันที่บ้านน้องกอล์ฟก็วันนี้กะว่าจะไปขอความช่วยเหลือน้องอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปช่วยกันดูว่าเราจะ ทำ strategy ยังไงต่อไปจะซื้อหรือจะขายดูเทคนิคช่วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป เทรดกันที่บ้านน้องกอล์ฟกันต่อนะคะ ค่ะตอนนี้เที่ยง 25 แล้วนะคะ ตลาดจะปิดก็เซ็ตลบลงมา 3.59 แล้ว เมื่อเช้ายังบวกอยู่เลย ก็ ถ้าดูตลาด ต่างประเทศนะคะ ก็ยังเขียวอยู่ ก็ยังไม่น่าตกใจเท่าไหร่ ทีนี้ลองมาดูว่า ตัวไหนที่มันดึงตลาดลงนะคะก็ช่วยเปิดให้แล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานนะคะที่ลงแล้วก็แบงก์บางส่วน แล้วก็หุ้นที่ขึ้นก็ส่วนใหญ่เป็น ICT
แล้วพี่อุมีหุ้นกลุ่มไหนครับเนี่ย
ถ้าดูในพอร์ตพวก พี่อู๋เหรอคะพี่อู๋มีหุ้นกลุ่มบนหมดเลยค่ะ
อยู่ข้างบน <laughs> ก็ไม่นั่น
อ่า
เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเรามาช่วยกันเลือกกับ3คนนะคะช่วยกันเลือก ก็ยังเขียวอยู่ค่ะตอนนี้ก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่ตั้ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เราเลือกแต่ละตัวนี้คัดอย่างดี
คัดอย่างดียังเขียวของเราก็มีสามารถ มี
สามารถมีทรูครับ
True เรา
มีทรู
คอไว้นะ
ขอไว้
ดูสามารถไหมคะดูสามารถยังเข้มแข็งวันนี้
สามารถยังแข็งมาก
วอลลุ่มมา สัญญาณซื้อ สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะกอล์ฟ
สามารถเหรอครับมีสัญญาณตั้งแต่วันก่อนแล้วครับยังไม่มีสัญญาณออกเลย
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยพอร์ตเราอยู่
แล้วพอแล้วพยุงพอร์ตด้วย
BECL BECL
BECL นะคะ
ทางด่วนจะขึ้น5เป็น50 บาทนะเพราะว่ากันยานี้ปรับราคาขึ้นจาก45เป็น50
รายได้ก็
ก็เปิดมามันพุ่งนะครับ
ใช่มันพุ่งแล้วเพราะว่ามันข่าวดี
ตอนนี้เหมือนกับย่อ
เราจัดไปก่อนปิดนะวันศุกร์
อันนี้มันเหมือนมันย่อตัวลง
ค่ะ
มาแตะเส้น
มาพักตัว
EMA 5 ครับ ก็ถ้ามันยังไม่ตัดเกิน EMA 10 เราก็ยัง
ถือ
ไม่ต้อง
ไม่ออก
ไว้ก่อน
ถือไว้ก่อน
ครับผมเพราะทุนเราอยู่ที่ตรงนี้เลย
สามารถ
เรายังกำไรอยู่ครับ
สาม ใช่ อย่างตัว BCL นี่คือพวกเราตัดสินใจซื้อก็เพราะว่ามี block trade ก็เข้ามาลงทุนนะครับแล้วก็ สถาบันก็เข้ามาลงทุนนะครับต่างชาติด้วยนะครับแล้วอีกอย่างก็มันมีข่าวดีก็คือว่า ต้นเดือนกันยาเนี่ยจะมีการปรับค่าทางด่วนจาก 45 บาทขึ้นไปเป็น 50 บาทครับก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้แล้วตัวนี้ก็เห็นชัดเลยว่ามันแม้เซ็ตจะตกลงมาเนี่ยตัวนี้ก็ยังคงสถานะเดิมคือมันยังขึ้นต่อไปได้
ค่ะก็ซื้อกันไปตอนปิดเนาะวันศุกร์
ตอนปิดพอดีครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ต้องดูหลายๆปัจจัยด้วยนะคะค่าเงินเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น้องกอล์ฟก็สอนมานะคะอาจารย์กอล์ฟถ้าดูตอนนี้เนี่ยค่าเงินเนี่ยมันเริ่มอ่อนตัวลง
อย่างแล้ว
แต่ ณปัจจุบันแข็งแต่ว่ามีช่วงที่เซ็ตลงเนี่ยลองดูกราฟเนี่ยมันจะ relate กัน ถ้าค่าเงินอ่อนเนี่ยเซ็ตมันก็จะย่อตัวลงนะคะลองดู2จอเทียบกันก็ได้นะคะ ค่ะหุ้นอีกตัวคือสามารถนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเล่นกันไปตั้งแต่วัน
พฤหัส
พฤหัสแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบ2เพราะว่าดูสัญญาณซื้อเข้ามา MACD ตัดขึ้นนะคะ แต่ว่าลองมาดูเป็นกราฟ day ก็ สัญญาณซื้อวันนี้ก็เพิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังถืออยู่ เราห่อของกลับมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ราคา 19.3
เราก็ถือมาตั้งแต่17แล้วก็ขาย
17 ใช่ ก็ทำกำไรไป2รอบ รอบแรกวันพฤหัสซื้อกันตั้งแต่ 17.9 ทำกำไรไปรอบหนึ่งละ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยเข้าที่ราคาประมาณ 19.30 อะค่ะ ก็ยังถือสักพักเพราะสัญญาณเพิ่งมานะคะ ก็เหลือเวลากันอีก2อาทิตย์นะคะ ในส่วนนี้ก็คือถ้าถามว่าเรื่องแพ้ชนะคงไม่ได้เป็นเรื่องที่โฟกัส มาดูดีกว่าว่าเราจะ manage หุ้นยังไงให้ ได้ผลตอบแทนที่ควรจะเป็น ก็ตอนนี้เนี่ยก็มองหาตัวเองเจอแล้ว ก็อาจจะ ปรับพอร์ตใหม่ แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เน้นแนว VI นะคะ ก็นั่งคุยกับน้องๆเหมือนกันว่าเราจะเพิ่มหุ้นที่เป็น VI เข้ามาในพอร์ต อาจจะเป็นสัดส่วนสัก 50-70% อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหุ้นซิ่งที่เราก็ดูด้วย เพราะว่าตัวนั้นก็เป็นตัวที่ทำ profit เหมือนกัน ในส่วนของ DW ก็คง add เข้ามาในพอร์ตส่วนหนึ่ง เพราะว่าเริ่มมีความรู้แล้วก็ได้ศึกษามาพอสมควร เพราะว่ามันมีทั้ง call ทั้ง put ช่วงที่ตลาดตกเนี่ยเราก็ใช้ put เข้ามาเพื่อ take profit ตรงนั้นได้ด้วยนะคะ ก็หลังจากจบโครงการตรงนี้ก็คงยัง manage กันต่อไป แพ้ชนะคงไม่ใช่เรื่องสำคัญอย่างที่บอกนะคะ ความรู้ที่ได้มาเนี่ย คิดว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับโครงการนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกๆคนช่วยกันเชียร์นะคะ เราทั้ง 35 คนนะคะ ขอให้ทุกคนพอร์ตเขียวแล้วกันค่ะ ใครแพ้ชนะก็คงไม่ใช่เรื่องสำคัญ ขอให้ทุกคน ได้สีเขียวกลับเข้ามาในพอร์ตนะคะ
ใช่ครับแพ้ชนะเป็นเรื่องรองแล้วตอนนี้ขอให้ได้เราได้กำไรจาก
สิ่งสำคัญเข้าโครงการนี้ก็คือได้มิตรภาพอะครับที่คุ้มที่สุดเลย
โอ้นี่สุดยอดที่สุดใช่
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เราได้เจอตลาดผกผันสุดๆแต่ต่างคนต่างไม่มีใครท้อครับผมก็
แล้วก็
นะ
หาตัวเองเจอด้วยหาตัวเองเจอด้วยว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนเราชอบแบบไหน
หาตัวเองเจอด้วยครับ
ค่ะ อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคะ
ครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เจ๋ง
Come on. Come on. Come on. Come on.